สวัสดีสาธุชนทั้งหลาย วันนี้แสงแห่งธรรมจะพาท่านเข้าสู่ธรรมะที่ทำให้โลกอยู่ร่วมกันอย่างงดงาม ธรรมะที่เปรียบเสมือนสายใยแห่งไมตรี เชื่อมใจคนเข้าด้วยกันด้วยความจริงใจ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้เป็นเครื่องผูกไมตรี สังคหวัตถุนิจตาริ อิเมธัมมาดุขขัง นิบเบปติ และในภาษาสันสกฤตว่า สังคหวัสตูนิจตาริ เอเตธัมมาหโสหาดัง บันทยันติ ธรรมะนี้เรียกว่า สังคหวัตถุสี่ คือธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน ทางแห่งไมตรีและความรักอย่างบริสุทธิ์ ความหมายโดยรวมของสังคหวัตถุ คำว่า สังคหะ แปลว่า เกื้อกูล ยึดเหนี่ยว และวัตถุแปลว่า เครื่องมือหรือเหตุแห่งธรรม ดังนั้น สังคหวัตถุคือ ธรรมที่เป็นเหตุให้คนรักกัน ผูกพันกัน และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สังคหวัตถุนิจตาริ ทานังปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตา มีสี่อย่างคือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตา ทาน ดานะ การให้ บาลี ทานัง ภิกขเว สังคหวัตถุ การให้เป็นเครื่องผูกไมตรี สันสกฤต ดานัง สังคหวัสตุ ทานคือการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน คือการปล่อยมือจากความยึดถือ และการสร้างความสุขให้ผู้อื่น พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ทานังภิกขเวปุญญเขตัง การให้เป็นนาของบุญของโลก ในชีวิตจริง การให้ยิ้ม ให้คำพูดดีๆ ก็เป็นทาน การให้เวลา ให้กำลังใจ ก็เป็นทาน การให้โอกาสแม้กับคนที่เคยล้มเหลว ก็เป็นทานเช่นกัน เพราะการให้ทำให้ใจเราเปิด และเมื่อใจเปิด โลกทั้งใบก็อบอุ่นขึ้น ปิยวาจา พูดจาอ่อนโยน บาลี ปิยวาจา สังคหวัตถุ สันสกฤต ปริยวาจา สังคหวัสตุ ปิยวาจาคือวาจาที่เปี่ยมด้วยเมตตา คือคำพูดที่ทำให้ใจผู้อื่นเบา ไม่ใช่คำพูดที่ทำร้าย พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ปิยวาจาสังคหัสสะมูลัง วาจาไพเราะเป็นรากฐานของความสามัคคี คำพูดที่ดีไม่ต้องหรูหรา เพียงพูดด้วยใจจริงก็เป็นพลังเยียวยา ในชีวิตจริง คำขอบคุณที่จริงใจอาจเปลี่ยนวันแย่ให้ดีขึ้น คำขอโทษที่อ่อนโยนอาจซ่อมใจที่แตกสลาย คำอวยพรที่มีเมตตาอาจปลุกศรัทธาของผู้หมดหวัง พระองค์ตรัสอีกว่า มัทุราวาจาภิกขเวสังคหัสสโหติ วาจาที่หวานด้วยเมตตาย่อมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน อัตถจริยาการช่วยเหลือผู้อื่น บาลี อัตถจริยาสังคหวัตถุ สันสกฤต อัตถจริยา สังคหวัตถุ อัตถจริยาคือการกระทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อผลตอบแทน แต่เพื่อเห็นเขาดีขึ้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า อัตถจริยาธัมมาจริยา อิธัมสังคหวัตถุ การทำเพื่อประโยชน์และการทำตามธรรมคือเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน ในชีวิตประจำวัน การช่วยเหลือคนเดือดร้อน แม้เพียงเล็กน้อยก็สร้างพลังใหญ่ การแบ่งปันความรู้เพื่อให้คนก้าวหน้า ก็เป็นอัตถจริยา การยื่นมือช่วยคนหลงผิดให้กลับมาทางธรรม ก็เป็นอัตถจริยาอันประเสริฐ เพราะใจที่คิดเพื่อผู้อื่น คือใจของผู้มีธรรม สมานัตตตาวางตนเสมอต้นเสมอปลาย บาลี สมานัตตตาสังคหวัตถุ สันสกฤต สมานัตตวัตตา สังคหวัตถุ สมานัตตตาคือความเสมอภาค ความไม่แบ่งชนชั้น คือการวางตนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าผู้ใหญ่ ผู้น้อย หรือฐานะใด พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า สมานัตตตาภิกขเว มิตตายะปัจจโย สมานัตตตาเป็นเหตุให้เกิดมิตรภาพแท้ ผู้มีสมานัตตตาย่อมไม่ถือตัว ย่อมเห็นผู้อื่นด้วยความเคารพ และปฏิบัติอย่างจริงใจไม่เปลี่ยนไปตามผลประโยชน์ ในชีวิตจริง หัวหน้าที่เคารพลูกน้อง คือสมานัตตตา ครูที่รักศิษย์เหมือนบุตร คือสมานัตตตา คนรวยที่ไม่ดูถูกคนจน คือสมานัตตตา สมานัตตตาคือความงามที่เกิดจากใจอ่อนโยน และมั่นคงในธรรม สังคหวัตถุ4สู่ความสามัคคี เมื่อเรารวมทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตาเข้าด้วยกัน โลกย่อมสงบ ครอบครัวย่อมอบอุ่น สังคมย่อมร่มเย็น พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า อิมาสังคหวัตถุนิ โลกังปาเลนติ ธรรมทั้งสี่ย่อมคุ้มครองโลก ผู้ให้ทานได้มิตร ผู้พูดดีได้ใจ ผู้ช่วยคนได้ศรัทธา ผู้วางตนเสมอได้ความเคารพ สังคหวัตถุ4คือสะพานแห่งมิตรภาพ คือหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์ผู้มีธรรม เมื่อเรารู้จักให้ โลกจะอ่อนโยน เมื่อเราพูดดี โลกจะงดงาม เมื่อเราช่วยคน โลกจะเบิกบาน เมื่อเราวางใจเสมอ โลกจะสงบ ขอให้ธรรมะแห่งสังคหวัตถุ4เป็นสายใยแห่งเมตตาที่เชื่อมทุกใจให้กลับมารักกันอีกครั้ง ให้โลกนี้กลับมาเป็นบ้านที่อบอุ่นของเราทุกคน สาธุ